สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 13 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 5 4 กับ 2 10 11 12 14 15 1 18 19 50 51 52 54 57 59 นะ 5 1 2 4 5 1 9 1 5 แล้วก็ 128 นะคะ จับคู่ก็ 1 4 4 1 1 2 2 1 4 5 5 4 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เมื่อวานของเราก็เข้าเด้อเข้าบนเข้าล่างเนาะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 5 กับ 8 3 0 3 1 3 5 3 6 3 8 6 0 6 1 6 3 6 5 6 8 3 6 8 5 3 6 5 6 8 6 6 8 3 5 8 เนาะ จับคู่ก็ 3 5 5 3 3 6 6 3 8 3 3 8 8 5 5 8 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อ ใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอานะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ